ว่าว่าประจำที่อะไรดักทะลุเลยเนี่ยป่าตาไอ้โน่นต่อ ทำไม สอบออกมารถไทย แล้วเป็นไปนี่นะ
อืม เริ่มแซ่บแล้วครับมือเป็นจุ่มๆเลยบัดนี้
อืม
อืม
ญาติญาติเดียวแล้วแซ่บแล้วญาติ
เออหยาดเดียวแล้วบัดนี้
อืมญาติเดียวแล้วแซ่บ
อืม
อันนี้มันเชฟอ่ะ
อืม ไปกินมากก็แซ่บแล้วบัดนี้
ไปไทยมากก็กินอยู่นี่เลย
โอ้บังจ้า
เขากินข้าวกินอยากจุเขามาเหรอ
โอ้ได้ละเข้มเมื่อได้รีเลยไปได้ละรีกินเลย
เบิดหยัง บ่ได้ บ่ได้กินบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาโดนโดนครับทุกคนครับโดนๆได้เคยพ้อได้เคยอันนี้เทื่อหนึ่งครับกินส้มครับทุกคนครับ อืม เบ้ยคำบักใหญ่เข้ากล้องพอดีเลยว่างั้น <laughs> มันไปบ่ได้เขาไปทางไหนบ่ อ่าทุกคนครับบัดนี้ก็ออกมานอกบ้านแล้วครับออกมานอกบ้านเอ่อหน้าพ่วงแล้วครับทุกคนครับ
นาพอง
เออหน้าพ่อง <laughs> บ่แม่นจักเป็นหยังบ่ได้จื้อบ่ได้จำเลยเด้อบ้านหน้าพ่องครับทุกคนครับเมืองยมราชแขวงคำม่วนสปปลาวครับก็ ไปยังหมู่บ้านต่อไปครับตอนนี้บ้านโพนหนาดครับบัดนี้
นี่เนาะ ทางนี้เนาะ
นั่น
แต่ว่าเราต้องไปทางไหน
อ๋อขัวอหลี ทางไปบ่ได้ครับทุกๆคนครับทางไปบ่ได้ก็ต้องได้ หลีกทางใหม่นะครับบัดนี้
มา
โอ้ลุยแท้
เว้นเนาะทางเว้นเนาะ มันไปแต่หินบ่เว้น
ลัดป่าลัดดงครับทุกคน เป็นจังได ลัดป่าลัดดงครับทุกคนครับ โอ้ยบิดแล้วบ่บัดนี้ บิดบิดบิดพอดี โอ้ย ขี้ต้มบอกหลายเลยมาบ่ได้ครับมาได้แต่รถใหญ่ก็เลยแตกครับมอเตอร์ไซค์นี่เบิดซิดครับต้องได้อ้อมเอา กะสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการครับเมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของบ้านโพนนาดครับทุกคนครับบัดนี้เฮาก็สิมุ่งเข้าสู่บ้านโพนนาดบ้านใหญ่ครับทุกคนครับ หมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านกลางหุบเขาครับบัดนี้ เดี๋ยวจะพาขี่เบิ่งบรรยากาศหัวที่ที่เฮือนแบบหลังใหญ่ๆครับแล้วก็อาจจะมีเฮือนบ้านบ้านสลับซับเปลี่ยนกันไปครับทุกคนครับตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศหัวที่ที่ไปก่อนครับ เอ้ย
นี่นี่อยู่ไสอีกบัดนี้
ตายแล้ว
ไปเวียนอยู่ไส
ฮะ
มันสิไปเวียนอยู่ไสอีกบัดนี้ ฮะ แม่นบ่ฮะ
ฮะ
ไปเวียนทางใดอีกบัดนี้ ไปบ่ได้ได้ได
บ่ไปแม่นบ่ ทุกๆคนครับ บ่มีทางไปบัดนี้ เละ ตุ้มเป๊ะ เฮ้ยไปบ่ได้เลยครับ ต้องได้กลับคืนครับทุกคนครับรีบกลับคืนล่ะ ลบคืนดีกว่า ลบคืนดีกว่า บ่ได้หรอก
โอ้เดี๋ยวทางนาเขาอัดเนาะ
ฮะ
นี่เขาอัดละ
เป็นปัญหาแล้วครับทุกคนไปบ่ได้ครับบัดนี้ทางนี้เคยไปคนเคยไปเขาก็อัดเรียบร้อยแล้วครับ ได้ลบคืนครับ โอ้ย
เข้าเส้นนี้ก็บ่ได้บ่
บ่มีทางเลยแหละ
เออเขาไปทางนี้ก็ได้เลย
อืม
เข้าทางนี้เลย เขาเขามาทางนี้ เขาไปทางนั้น
ไปก็ได้ลบขึ้นครับรอมาตามตรงหน้าคือเก่าครับทุกคนครับเพราะว่าขามไปหันไปบ่ได้ครับ ไปบ่ได้ทางขี้ตม มีทางอยู่แต่ไปบ่ได้ ลัดป่าแล้วก็แล้ว ด้านหลายด้านซะเหลือเกิน เฮ้ย ต้องได้กลับคืนครับแล่นและลัดธงคือเก่า อิ่มแล้วเพิ่นก็มาเล่นน้ำครับทุกคนครับเดี๋ยวผมก็จะซูมให้เบิ่งบรรยากาศครับควายกำลังเขี่ยวเอื้องกำลังเล่นน้ำอยู่ครับทุกคนครับ
อืม
เสร็จรถวะ
ทางนี่คือยากแท้นี่ฮะ
คักเถอะมาฮอดพี่เลย ทางยากกันทุกคนครับเสร็จรถ
เรียนหุ่งวะ
เดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวก็จกบ่เห็น ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วครับเห็นบ่ครับบ้านโพนนาดเมืองยมราชแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับก็มาเห็นเห็นบ่เฮือนเฮือนไอ้หลังคาแป้นครับทุกคนครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของสมัยแต่กี้แต่ก่อนครับเฮือนหลังคาแป้นแล้วก็มีซานครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำดังไฟครับทุกคนครับแล้วก็ทางล่างก็ปล่อยเป็นพื้นโล่งครับน้ำที่ล้างถ้วยล้างจานหุงข้าวก็เทลงมาข้างล่างเลยครับแล้วก็มีฟืนครับเห็นบ่ฟืนที่วางอยู่ข้างล่างไว้เตรียมไว้หน้าฝนครับทุกคนครับ เตรียมไว้หน้าฝนครับก็ถือว่าเป็นการสิที่เข้าหน้าฝนแล้วฝนตกฝนลงมันสิบ่มีฟืนดังนะครับเพราะว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการหุงข้าวหุงน้ำส่วนมากเขาก็จะใส่ฟืนครับทุกคนครับใส่ฟืน ก็เลยต้องได้เตรียมฟืนไว้เห็นบ่เพิ่นเลื่อยฟืนไว้เต็มเลยเต็มตารางเลย นี่ เบิ่งครับสูงจุเฮือนเลยครับทุกคนครับ สุดยอดบรรยากาศครับทุกๆคนครับว่าผมว่าอีกจักห้าปีสิบปีเนี่ยน่าจะบ่มีให้เบิ่งน่าจะบ่มีให้เห็นครับน่าจะเปลี่ยนไปเบิดแล้วเพราะว่าเรือนหลังใหญ่ๆนี่ก็เริ่มมีหลายขึ้นแล้วครับหลังใหญ่หลังสมัยใหม่ครับทุกคนครับหลังคาแบบเป็นสังกะสีเป็นกระเบื้องก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ
กินให้มันจวดจากบ้านนี่
เราน่ะเพียพลาดไว้น่ะอย่าโง่ก็ไปที่น่ะเนี่ยเชื่อมึงไปทำตังโง่ไหม นี่น่ะนี่น่ะ
เออลงมาพี่นกกระมูลนะลงมากินส้มเนี่ย ไป
รับลุกนะรับ
ไปจวกส้มให้กินแน่
กินโตให้กินชอบให้ไทย
อ่าทุกคน
แม่
<laughs> เอออะไรมันจะแซ่บ
มาเดอะไรอยู่นะ
เออแซ่บเนาะ
นั่งให้เด้
เออ มาครับทุกคนครับบัดนี้มาฮอดเพิ่นก็เอาสมมาสู่กินเลยบัดนี้
เออเอาชมมาทอด เขาจะกินพวกกินเนาะไปจักแล้วดูที่นี่ฮะ
เอาเอาเอาคนเฮ็ดกินก่อนเบิ่งดูเป็นจังไดมันแซ่บอยู่บ่
แม่แม่กินบ้างบ้าง
คนอะไรคนเจาะเลยให้
เออ
ยิ้มนะลิ้วโตไว้เทดอกอันนะ
เออ
เชฟเชฟ โอ้ยเพมแรกมันจะพัดนะให้เด้อ
ว่าเห็นกินแล้วน้ำลายแตกนำเว้ย
มาของแซ่บอีสานเนาะ
เชฟกินเนาะ เข้ามาไหม
ยังยัง
มามาเชฟ
เนาะ
นั่งบนนี้เพื่อนแย่งอะไรนะนี่เด็กเจียว
มะม่วงก็คุยบ่ได้กับแนว
อืม
วาน
มันแล้ว
เจ้า
เช้า
ใช่ได้มาแม่แม่ม่าน
เออเจ้า
อืมอืม
มากินน้ำเดียวไหมกินน้ำกันไหม
เออแม่มาให้กินมันเดียวลูกลูกเช้าแล้วเนี่ย
กินได้อยู่บ่ ได้อยู่แล้วบ่ลูกสาวแท้ๆฮะ
เออลูกเช้าที่แท้แหละเอาผัวอยู่บ้านขุพัน
เอ อ บ่
เดี๋ยวหามาว่านี่
อ่ะกินกินซิมซิมซิม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมแซ่บ
แตกเอออืม
เออนี่แหละมันจังแซ่บนี่ปลาแดกเนี่ย
เออ เนี่ย
อืม
เลือกเกิน
อืม แจ่วปลาแดกครับ
อ่าเสียได้ผู้สาวแล้วลูกเข้ามาคลิปเนี่ยแม่จะเข้าจนได้เป็นเพิ่งตัวเองแน่ไหนมาเลยแม่
มาแม่มาแม่มาแม่สาวเอ้ย
อืม
เข้าลง
ไป
เจ้าหวานเชฟอยู่ฮะ
ตอรี่เลยแหละ
นางแจบอะไรบาดเนี่ย
เออเนาะ
พอทำกินคำนึงเนาะ
นั่งเฮ็ดครั้งแรก
อืม
ที่ลูกเจียวหวานกับหมูละโป๊ะซ้ำ
แซ่บตัวไปเลยแซ่บตัว
นี่ว่าอะไรเนาะเห็นนะเขาเขากินส้มว่าอะไรฮะ
อืม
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 เชฟ
ม่วงกำลังมั่นครับทุกคน
บาทพนาดมาละบาท
บ้านโพนหนาดเมืองยมราชแขวงคำม่วนสปปลาว
อ๋อนอกจากนั้นก็ไปเออท่านมาพี่
อืม
โอ้
อืม
อย่าเว้ย
มาเด้อมาเด้อผู้สาวมาเด้อ
เอาโลเอาโลแล้วอันนี้ละป้าเข้าเลย
อืม
อืม
นี่
ตื้อแหละเออ
เขาเลย
อืม
อืมขอบใจขอบใจ
เอาบีบใช่หันละละ
ขอบใจเออ
อืม
แม่ม่านข้านก็ฟุ้มแล้วกินมักกะแลนเลย
อืม
เออ
ยากจะได้มานอ่อนนี่เอาเลยฮะ
นะ เอาเนาะเอาแล้ว
มานอ่อนละป้า
อืมกันยามเชียว
ฮะ
เนี่ย
โอ้ยหวานใช่ไหมเอาใจดอกเนาะ
โอ้
เอาทางนั่นแหละเนาะ
อืมนำทางกันแล้ว
บอกกระโพดท่านเหรอวะ
แต่หมู่บ้านมัน
บ่ผู้อยู่
โต
ว่าแต่หมู่บ้านแล้วยมราช
อยู่มาลาดตัว
โอ้
เที่ยวทั้งห้าเป็นลายเลยแท้เนาะไปทางนี้
อืม
เอ้ย
เลยก็มีแต่กกอันนี้
เออทางทางหลวงนี่นะคือลายได้บอลท่านน่ะ
อืมเจ๊เจ๊
บอลชวนเดียว
ดอกไทยจะได้ไหมผมบอกคือ
ป้าจ้ะ
เอาไปชม
อืม
เนาะ
ดูเมืองแบบไปแบบตั้ง
แน่แน่
โอ้
ไป
แน่ <laughs> ตาข้อแล้ววันนี้เอ้าอืม อืม
ไปในแอม
เจ็บเลยป่ะ
อืม
หวานใช่
ฆ่าข้อไปเนี่ย
อืม
มันสิเป็นบุญหรือเป็นหยังแล้วเอามาฆ่าข้อเพิ่นนี่ <laughs>
นายเพิ่งก็มาตลอดแต่ ว่าว่าประจำที่อะไรดักทะลุเลยเนี่ยป่าตาไอ้โน่นต่อ
เอาหมอ
ชอบออกมารถไทย แล้วเป็นไปนี่นะ
อืม เริ่มแซ่บแล้วครับมือเป็นจุ่มๆเลยบัดนี้
อืม
อืม
ญาติญาติเดียวแล้วแซ่บแล้วญาติ
เออหยาดเดียวแล้วบัดนี้
อืมญาติเดียวแล้วแซ่บ
อืม
อันนี้มันเชฟเหรอ
อืม ไปกินมากก็แซ่บแล้วบัดนี้
ไปไทยมากก็กินอยู่นี่เลย
อืม
โอ้เป็นจ้า
เขากินข้าวกินจากตู้เขามาเหรอ
โอ้ได้แล้วคลิปเมื่อได้ชนะโทรศัพท์
อืม
กินแต่เปียงอ่ะ
มันกับมันยำจะไปนะ ดอกแต่กลมา
ใช่ล่ะบ่มาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อืมอะไร
อะไรเด้อนะ
โอ้
มาเร็วมาเร็วพี่มาหาเฮาทางล่างพี่เร็ว
ลูกชาวนะคือเนี่ยทำหมดบหาร
บ่
อืม
โอ้ย
กระตะเจียววานนั่นนะ
บ่ได้เป็นแล้วเนาะนางเอกบัดนี้
เออมันเป็นนักเอกครับ
โอ้ยเป็นหยังหรอกเป็นตัวโกงอยู่เทิงๆพุ่นล่ะ
ใครทึกแม่ใครดอก
อืม
ลงมาให้
อืมเป็นตัวโกงอยู่พุ่นล่ะอืม
เป็นตะโกงอะไร
อืม
อืม เสียเนี่ยเขาไปอะไรนี่ นางเอกก็คือกินชมนี้อยู่นี่
อืม
เออนางเอกอยู่ข้างล่างเบิดได้นางเอก
แม่อยู่ทางหน้าหมดเลยเนี่ย
เออ อันนี้กับพระเอกล่ะนี่
เออ
อันเทิงๆเป็นตัวโกงเด้อผู้ใดผู้ใดอยากเป็นนางเอกพระเอกลงพี่เด้ออืม
เออ
อืม
อืม
ที่เพิ่มมา ฮะ
มาบัดนี้เนาะ
บ่จักแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม
จาน
อืม
เออ
ยังบ่ทันได้วางมืออยู่เด้อนี่
กินนะ
ให้ชิมมอกตัวไป
เออกินตัวนี้เหรอ
อืม
ให้ลูกกินนะ
โอ้มักเรือไปอ่ะ
อืม
โอ้ย
เชฟอ่ะ
แซ่บ
มักจุนี่มักตัวนี้จุนี่
แม่นบ่
มักตัวแดง
มักตัวแดงกันติ เฮาน่ะมักตัวเขียวนี่เด้
มักตัว
ตัวแดงข้างในมันใหญ่โพดเว้ย
เอาไปล่อเนี่ยมันเรียกจนสีแดงสีขาวมีสีแดงสี
น่ะเห็นบ่ เรามาทีหลังเราก็ได้เป็นนางเอกนะ
แล้วแล้วมาทะลังอะฮะโอ้ย
อืม
จุดจุดที่ด้วย
เป็นนางเอกคือเดียวได้น่ะ อืม
อันนี้เราเก่งให้อะเชี่ยวล้านกี่จน
อืมปลาแดกแซ่บเนาะ
แต่เริ่มมองเจอแม่ง่าย
กิน
หักม่วงเฮาละหมดแล้ว
เสียเสียแต่บ่มีตอนเนาะปลาแดกเนาะ
งงงี้ไหม
ม่วงหมดแล้วบัดนี้
พอดีเนาะ ชมหกกินพอดีแล้ว
ไปยี่ให้เชี่ยวล้านที่ตับตับเนาะ
มันบ่พอดีแล้วมันมันอยากกินอีกแล้วนี่
มันบ่พอได้นี่
มันบ่พอได้
เอาอีกนะเว้ยเอาอีกนะ
กินกระเทินแล้วกิน
อืมกินกระเทินมาได้กินกระเทิน
เออมัน
เดี๋ยวพักกินน้ำได้ยังอีกได้
แม่นบ่
เออ
แค่เรา
กินบ้านเดียว
เออ
มาแล้วเนี่ย
ยันบอกไรหั่นนะ
สิกินน้ำก็บ่ให้กินน้ำบ่ได้เอาอีกว่าซะ
รถไทยอันพานะเริ่ม
กิน
ตุลาเลยอันนี้
กินบ่อิ่มมันสิเจ็บท้องเพิ่นว่ะเราต้องกินอีกเนาะ
กินอีกกินอีกเอาไปเลยฉีก
ปาดเลยปาดเลย
เออเอากาบมันออก
เอ้ย
ลักเนาะเอาทองให้จ้างกะมาดอก
จากกาบก็ได้
เออ
กิน
มันยังบ่ชม
มาบุชมเลยใช่เลย
เปรียมลำน่ะลิ้ว
เรือรถไทยหัน
กินก่อนได้นี่
เอารถเอารถเอารถ
อืม
เจียวก็ได้
อึ๊บ
เดี๋ยวว่าที่ว่า
จางเกลือ
โอ้ยปลาแดกบ่มีตอนเว้ยเสียดายเว้ย
จากเกลือ
จางเกลือหน่อยนึง
ชิมาอะไรตุ้มกำจะมัวตาเนี่ยปุ๊บ คนไหนก็มุกจัน
ยกสองก็แซ่บคือเก่าครับทุกคนครับ
เออ
ปลาแดกเพิ่นสิเบิดล่ะ
แม่นละ
พอดีเลยประเดี๋ยวเนาะ
บ่ได้กินบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาโดนโดนครับทุกคนครับโดนๆได้เคยพอได้เคยอันนี้เทื่อนึงครับกินส้มครับทุกคนครับ อืม เว้ยคำบักใหญ่เข้ากล้องพอดีเลยมัน
โอ้มากกำลัง
โอ้ห้าม
งาม
ทีนี้ก็เข้ากล้องเลยนะ
อืมทุกคนครับ
เอาแซ่บ
ยกสองกับบ่เหลือครับ
ยกสอง
จักสิว่าแซ่บบ่แซ่บจักสิว่าอิ่มบ่อิ่มถ้าบ่ได้กินจนหันหลังให้เลย <laughs> กินหลังให้เลย
อิ่มแล้วนั่นแหละอิ่มเลย
เอ ออิ่มแล้วก็มาเมียนตัว
มีจากแมวเลยชมถึงทางชมแมวนะ
ส่งแนวล่ะ
เยาวัน
ชีแดงก็มีได้
อันนี้ก็ยังบ่แล้วดีอยู่
บอกยังอีกเลยกินหมดเลย
ยกซองก็ปุ๊บ
มีเลย
เหลือแต่กระสามมันนี่
อืม
อืมยกหนึ่งผ่านไปแล้ว
เออ
ยกสอง
แล้วก็
หมด
ปลาแดกนัวครับแซ่บ
เออ
พอละยกสามมันสิค่ำ
คำไป
เออ
เขาเลาะพูดอีเด้นบ้านฉันแล้วเลาะกัน